สภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหินเลี้ยงขอบคุณทุกภาคส่วนค่ะ เวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่โรงแรมหัวหินกอล์ฟวิลล่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางลิสา อึ้งเฮง ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน จัดงานเลี้ยงขอบคุณหน่วยงานภาครัฐและเอกชน สมาคมชมรมในเขตเมืองหัวหิน ที่ได้ร่วมงานกันมาในปี หกห้า ตั้งแต่รับตำแหน่งประธานสภาวัฒนธรรม พร้อมจัดเลี้ยงฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายปัญญาสอนวิสัยที่ปรึกษาอัยการจังหวัดหัวหิน นายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินพร้อมคณะ นางปรานอมชูผู้ประธานชมรมวูเม่นคลับหัวหินและคณะ นางวาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นางทิพวรรณสุทัศน์ประธานชมรมนาฏศิลป์เทศบาลเมืองหัวหินปราณบุรี กลุ่มชาวต่างชาติแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมนางลิสาอึ้งเฮงประธานสภาวัฒนธรรม กล่าวถึงการจัดงานในค่ำคืนนี้เพื่อเลี้ยงขอบคุณทุกๆองค์กร ทั้งภาครัฐในท้องถิ่นและกลุ่มชมรม ที่ได้ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมงานของสภาวัฒนธรรมด้วยดีมาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งเลี้ยงฉลองปีใหม่ให้กับทุกๆท่านที่มาพบกันในคืนนี้ สำหรับงานและกิจกรรมของสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน ยังจะต้องดำเนินการต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหิน เพื่อให้เมืองหัวหินนั้นมีความคึกคักทางการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมประเพณีสืบต่อไป อีกทั้งเพื่อส่งเสริมเยาวชนให้รักในวัฒนธรรมท้องถิ่นและวัฒนธรรมไทยสืบต่อไป
สภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหินจัดงานเลี้ยงขอบคุณสำหรับผู้ให้การสนับสนุนค่ะสำหรับกิจกรรมที่ผ่านมานะคะก็เป็นการประกวดหนูน้อยวัฒนธรรมค่ะก็ขอบคุณท่านเทศบาลเมืองหัวหินท่าน นายกนพพรวุฒิกุลและคณะค่ะที่สนับสนุนและก็ท่านในอำเภอหัวหินท่านพลกิจพวงวลัยศิลป์และคุณนายนะคะแล้วก็ขอบคุณชมรมหัวหิน Women's Club ขอบคุณผู้เข้าประกวดหนูน้อยวัฒนธรรมทุกๆท่านขอบคุณผู้สนับสนุนกิจกรรมค่ะขอบคุณ คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมทุกท่านค่ะที่ ร่วมกันทำงานอย่างดีนะคะตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะกิจกรรมต่อไปของสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหินก็จะเป็นการบวชเณรภาคฤดูร้อนค่ะ หัวหินเป็นบ้านพ่อนะคะก็อยากให้พี่น้องชาวหัวหินนะคะรักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของเมืองหัวหินนะคะโดยเฉพาะเด็กๆนะคะอยากให้ผู้ปกครองนะคะแล้วก็โรงเรียนปลูกฝังนะคะในเรื่องของวัฒนธรรมนะคะเรามีวัฒนธรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการแต่งกายวัฒนธรรมการกินนะคะแล้วก็วัฒนธรรมการพูดนะคะแล้วก็วัฒนธรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเรื่องของมวยไทยไม่ว่าจะเรื่องของการละเล่นพื้นเมืองนะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆของเมืองหัวหินค่ะ